กลับมาติดตามทันโลก EXPRESS กันต่อ ตอนนี้ไปที่ญี่ปุ่นกันนะคะ ล่าสุดทางการญี่ปุ่นก็ได้ออกมาประกาศให้ประชาชนหลายล้านคนเลยค่ะ ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนนะคะ ในพื้นที่เสี่ยงหลังจากเจอกับภาวะฝนตกหนักต่อเนื่องนำมาสู่น้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยเริ่มมีดินโคลนถล่มแล้วด้วยนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ ตอนนี้มีรายงานผู้สูญหายหลายคนแล้วด้วยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นได้ออกมาประกาศเตือนระดับสูงสุดนะคะ ช่วงเช้าวันนี้ในจังหวัดคุมาโมโตะระบุว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีปริมาณฝนตกมากกว่า 40 เซนติเมตร แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกจนถึงช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ที่บริเวณเหนือเกาะคิวชู ก่อนที่จะมีการประกาศลดระดับการเตือนภัย หลังจากแนวฝนเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกสู่แถบโตเกียว โดยคาดว่าจะมีฝนตก 20 เซนติเมตรภายในช่วงเที่ยงวันนี้ ข้อมูลจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของญี่ปุ่นบอกว่า มีการออกคำแนะนำแล้วก็คำเตือนให้อพยพประชาชนจากพื้นที่กว่า 3 ล้านคนในภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ โดยมีประชาชนกว่า 384,000 คน ที่ส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดคุมาโมโตะได้รับคำเตือนอพยพในระดับสูงสุด ที่จังหวัดคุมาโมโตะเองก็มีรายงานผู้เสียหายแล้วผู้สูญหายแล้ว 3 คนค่ะ ซึ่งก็เป็นครอบครัวที่ถูกดินถล่ม
そして中には泥水が
ขณะที่พวกเขากำลังขับรถมุ่งหน้าไปยังศูนย์อพยพ
ていて、商品が
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถค้นหาและช่วยเหลือออกมาได้แล้ว
水に浸かって散乱しています。
2 คน อีกคนยังคงหาไม่เจอนะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้สูญหายเพิ่มเติมอีก 2 คนในพื้นที่อื่นของจังหวัดด้วย ขณะเดียวกันมีรายงานผู้สูญหายหลายคนเลยค่ะ ที่พลัดตกลงไปในแม่น้ำที่เอ่อล้นในพื้นที่จังหวัดคุมาโมโตะและก็ฟุกุโอกะ ที่เมืองคามิอามาสุเคะนะคะมาคุสะที่สถานีโทรทัศน์ NHK เนี่ยรายงานว่ามีประชาชนกว่า 20 คนติดค้างอยู่ที่แคมป์ค่ะ แล้วก็พื้นที่พักอาศัยบางส่วนกำลังรอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ ฝนตกหนักกระทบต่อผู้คนที่เดินทางในช่วงวันหยุดเทศกาลโอบง ขบวนรถไฟชินคันเซ็นที่เชื่อมระหว่างคาโกชิมะแล้วก็ฮากาตะในพื้นที่ทางตอนเหนือของเกาะคิวชูรวมไปถึงรถไฟท้องถิ่นก็ถูกระงับการให้บริการช่วงเช้าวันจันทร์ไปแล้วค่ะแม้ว่ารถไฟบางเส้นยังกลับมาใช้บริการได้บ้างแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันทำให้พื้นที่ตะวันตกของญี่ปุ่นได้รับผลกระทบเนื่องจากฝนที่ตกหนักมันเคลื่อนตัวไปทางยังตะวันออกแล้ว จากข้อมูลของบริษัทคิวชูอิเล็กทริกพาวเวอร์ระบุว่าบ้านเรือนกว่า 6,000 หลังในจังหวัดคุมาโมโตะประสบปัญหาไฟดับแต่ก็เกือบครึ่งหนึ่งสามารถกู้นะคะแล้วก็กลับมาใช้ไฟในช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ